ยั่วยั่วเสร็จแล้ว ใส่แตงลงไปค่ะ ใส่แครอทด้วยนะคะ ใส่มะเขือเทศ ใส่มะนาว เติมสีสัน ยั่ว ยั่วยั่วยั่ว
โอ้พริกแซ่บแน่นอน
ดูตอนเทเด้อ
เป็นไงคะแซ่บ
อืม
อืมหมดเลย
ไม่พอ น้ำตาล
ต้องแซ่บที่สุดค่ะ สูตรใครสูตรมันนะคะ สูตรเราเครื่องต้องถึงค่ะ
เทตอนเท Very good.
อย่าว่ากันเด้อตำกับพื้น
Very good.
โอ้ว้าว
สีสันโอ้ยตำแตงใส่แครอท
อืม
ไป
แซ่บๆกันจ้าโอ้